สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่จากทาง Forex Bangkok นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโอนเงินภายในนะครับ ว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง สำหรับใครที่สนใจอยากใช้บริการ ATS นะครับ เข้ามาดูรายละเอียดได้ที่ www.forexbangkok.net นะครับ ซึ่งอนาคตเราจะมีพัฒนาการไปเป็น forexbangkok.com นะครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้มาเลือกตรงเปิดบัญชีนะครับ หลังจากเปิดนะเลือกตรงเปิดบัญชีแล้วเราจะเข้าไปในเว็บของ fbs นะครับ ซึ่ง เราก็ทำการล็อกอินครับ เมื่อเราเปิดบัญชีไปแล้วนะครับ เพราะวันนี้จะมาสอนวิธีการโอนเงินภายในนะครับ
เรารู้ไหมว่ามีหนังสือไม่มี ความ
ครับผม เมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บแล้วนะครับ เราจะเห็นคำว่าปุ่มการโอนเงินภายในนะครับ ก็ให้เราเลือกตรงโอนเงินภายในนะครับ จากนั้นบัญชีที่ส่งนะครับ เราก็เลือกเลย คือบัญชีที่มีเงินนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบัญชีหมายเลข 6304183 นะครับ ซึ่งมีเงินอยู่ 30 เหรียญนะครับ ผมจะโอนกลับไปให้ 6267489 นะครับ ซึ่งมีเงิน 400 กว่าเหรียญนะครับ นะครับ แล้วก็กดยืนยันครับ เห็นด้วยนะครับ จะใช้เวลาประมาณไม่นานนะครับ ในการโอนเงินนะครับ ครับ ก็ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ซึ่งก็โอนเงินเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่สำหรับการติดตามรับชม วันนี้ทาง Forex Bangkok ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เออ